นี่คือนกเงือกนะครับกำลังทำรังบริเวณป่าท้ายหมู่บ้านทีเนอะตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ถูกเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่บันทึกเอาไว้ได้ครับขณะที่นกเงือกตัวผู้กำลังนำอาหารมาป้อนตัวเมียที่อยู่ในโพรงกับลูกนะครับ การพบนกเงือกครับเป็นสิ่งที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักนะครับทำให้ชาวบ้านตื่นเต้นแล้วก็ให้ความสนใจ ส่วนความกังวลเรื่องการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่อาจจะส่งผลกระทบกับแหล่งทำรังและระบบนิเวศชาวบ้านยืนยันครับในพื้นที่ไม่มีการล่าสัตว์และมีความเข้าใจเกี่ยวกับคุณค่าของสัตว์ป่าครับ
นกกกเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งใน สิบสาม ชนิดนกเงือกที่พบในไทยนะครับ ก็จะอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ป่าดิบเขา ป่าดิบชื้น หรือว่าพื้นที่ป่าที่มันเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นผืนใหญ่นะครับ ซึ่งนกเงือกเนี่ยหลายๆชนิดนะครับ ก็จะเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าด้วยนะครับ เพราะว่านกเงือกเนี่ยครับตัวมันใหญ่ มันจะต้องใช้พื้นที่ในการหากินเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็ในการทำรังวางไข่ของมันเนี่ยมันจะมันจะอาศัย ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีโพรงให้สำหรับเลี้ยงลูก แล้วก็เลี้ยงตัวเมีย
สำหรับนกเงือกที่พบค่ะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยบอกว่าเป็นหนึ่งในพันธุ์หายากชาวบ้านเรียกว่านกกกหรือนกกระหังปกติอาศัยอยู่ตามป่าดิบเขาที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะซึ่งในอำเภออมก๋อยก็จะพบนกเงือกชนิดนี้กระจายอยู่ตามป่าค่ะ
มีตลอด
มีตลอดนะ
อืม ชาวบ้านช่วยกันดูแลยังไงครับ
ช่วย ไม่ช่วยกันบีไปว่าเปิ้ลห้างค่ายอยู่แล้วเปิ้ลเมื่อกี้เนี่ย
ไม่กินอยู่แล้ว
ไม่กี่อยู่แล้ว
อืมนกเนี่ยนะ
ครับเวลาเปิ้ลเจเนี่ยเทกับลูกกับเมียเนี่ยกัน
อืม
เปิ้ลถือโป้ยตายาละเปิ้ลถึง
ห้ามกิน
ห้างเกียร์ห้างขา
การพบนกเงือกที่หมู่บ้านทีเนอะเป็นหมู่บ้านกลุ่มชาติพันธุ์ปะปาเกยอครับอยู่ในพื้นที่ป่าลึกนะครับในเขตป่าสงวนอมก๋อยชาวบ้านส่วนใหญ่ทำเกษตรไร่หมุนเวียนครับ การพบนกเงือกถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของ ผืนป่านะครับเพราะว่า นกเงือกตัวใหญ่ใช้พื้นที่ในการหากินค่อนข้างกว้างครับทำรังหรือว่าวางไข่จะอาศัยต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีโพรงสำหรับให้ตัวเมียอาศัยเลี้ยงลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับสะท้อนว่าป่ามีอาหารที่สมบูรณ์มีต้นไม้ใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยครับนอกจากนี้ยังมีรายงานการพบนกเงือกอีกสายพันธุ์นะครับก็คือนกแกกในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังมีการศึกษาการทำรังหรือการออกหากินจุดไหนเพิ่มเติมครับ